สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thaimetagame วันนี้อยู่กับปาลักและเกม Genshin Impact ในหัวข้อรีวิว Lisa ครับ Lisa เป็นตัวละครสีดาวธาตุสายฟ้าที่ได้กันทุกคนนะครับ เป็นตัวแจกฟรี ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดจะปั้น Lisa ปั้นได้ครับผมตัวนี้เล่นได้ ไม่ใช่ตัว damage หลักที่ทำ damage ได้ดีเท่าไหร่ แต่เป็นตัว support ธาตุที่ดีมากๆครับผม เนื่องจากว่า Lisa เนี่ยสามารถโจมตีเป็นธาตุสายฟ้าได้ แปลว่าโอกาสที่ศัตรูติดสายฟ้าอยู่บนหัวครับ ให้เราทำ combo ธาตุเนี่ยเยอะมาก คือถ้าเกิดเล่น Lisa ครับ ยังไงศัตรูก็ติดสายฟ้าแทบจะแน่นอนครับ เพราะการโจมตีของ Lisa เนี่ย เป็นธาตุสายฟ้าหมดเลย แค่คลิกๆแตะแตะโจมตีนะฮะติดสายฟ้าอยู่บนหัว เราสามารถใช้ธาตุไฟ combo ทำ overload ได้ทั้งตัวของเซียงหลิง ทั้งแอมเบอร์ ใช้ตัวธาตุน้ำอย่าง Babara ทำ combo สายฟ้ากับน้ำก็ได้ หรือใช้ตัวของ ชื่ออะไรนะ
任務は終わりっこないわ。
ธาตุน้ำแข็งครับผู้ชายอะ
それよりも
ทำ combo กับ
お姉さんと
ธาตุสายฟ้าได้เช่นกันดังนั้นเนี่ย
おしゃべりしましょう。
Lisa เป็นตัวเปิด combo ธาตุสายฟ้าที่ดีมากๆ ใครที่อยากได้ตัว support ธาตุสายฟ้าเอาไว้ช็อตศัตรูเพื่อเปิด combo Lisa ครับเป็นตัวที่ไม่ควรพลาดเลย การใช้งาน Lisa ทั่วไปครับจะเป็นการโจมตีปกติ เพื่อสร้างสถานะสายฟ้าบนหัวศัตรูครับผม ถ้าเกิดศัตรูมีกันไม่เยอะเช่น 2-3 ตัวนะครับโจมตีปกติเนี่ย ค่อนข้างง่ายสุดช็อตไปช็อตมาแล้วก็เปลี่ยนตัวเอาตัวที่มี combo ธาตุเนี่ยมายิงซ้ำเติมใส่ศัตรูก็ได้ แต่ในกรณีที่ศัตรูมากันเยอะครับ การใช้ท่า Violet Arc แบบกดค้างครับผมจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสายฟ้าช็อตเป็นหมู่ทำ damage ได้ด้วย อันนี้ก็แนะนำนะครับ ถ้าศัตรูน้อยโจมตีปกติง่ายกว่า ถ้าศัตรูเยอะครับ Violet Arc กดค้างชาร์จไว้ช็อตเป็นหมู่คณะครับ อันนี้ก็แจ่มเลย ส่วนสกิล ultimate ครับ Lightning Rose เนี่ยเป็นท่าที่รุนแรงมาก เหมาะกับการใช้ป่าบอสครับ เพราะว่าพอใช้ Lightning Rose เนี่ยจะเป็นการสร้าง สนามพลังสายฟ้าขึ้นมา มีตะเกียงลอยอยู่บนฟ้า แล้วไอ้ตะเกียงนะครับจะช็อตศัตรูอย่างต่อเนื่องครับผม damage โอเคเลยนะ ที่สำคัญคือถ้าศัตรูเป็นบอสเนี่ยแล้วไม่มีที่ให้หลบเลยครับ มันจะช็อตอย่างต่อเนื่องจนหมดเวลาเลย เปลี่ยนตัว Lisa ออกไปก็ยังช็อตต่อได้อีก และที่สำคัญคือติดธาตุสายฟ้าด้วยเวลาที่โดนช็อตพวกนี้ฮะทำให้เราเอา combo ธาตุเนี่ยมา combo ต่อได้ด้วย ตัว combo ที่แนะนำกับ Lisa ถ้าเกิดเป็นคนเล่นต้นเกมครับก็มี Babara ธาตุน้ำ มีแอมเบอร์ ธาตุไฟยังใช้ได้อยู่ แล้วก็ ตัวหลักครับธาตุลม combo ได้อยู่สามอันนี้ใช้ได้เลย หรือถ้าเกิดว่ามีตัวธาตุน้ำแข็งดีๆก็เอามาใช้ได้เช่นกันนะ มัน combo ได้หลายอย่างคือ เปิดด้วยสายฟ้ามันยืนพื้นอยู่แล้วอะที่เหลือทำ combo เป็น damage ล้วนๆนะครับ แล้วแต่ชอบเลย ในส่วนของอาวุธสามดาว Lisa ครับ Outer Worldly Story ใช้ง่ายสุดครับผม 1. ฟื้นฟูพลังงานเร็วขึ้น 2. เมื่อเก็บอนุธาตุหรือลูกแก้วได้ จะฟื้นฟูพลังชีวิตทำให้ Lisa เนี่ยนัวได้มันขึ้น บวกได้ง่ายขึ้น และตายยากขึ้นนะผม ดังนั้นเนี่ย อันนี้ผมค่อนข้างแนะนำนะ แต่ข้อเสียคือ damage จะเบา ถ้าอยากยิงแรงครับ แนะนำเป็น Magic Guide ครับผม skill คือเพิ่มความเสียหายแก่ศัตรูที่ได้รับผลกระทบทางธาตุน้ำและไฟฟ้าขึ้น 18%ตัว Lisa เนี่ย เวลายิงช็อตไปศัตรูติดสายฟ้าค่อนข้างจะแน่นอนอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ย Magic Guide ยิงแรงขึ้นครับ ถ้าเล่น Lisa สาย damage ยิงเองแรงๆ แนะนำเป็น Magic Guide นะครับ ส่วน Emerald Orb เนี่ยเป็นสาย combo ธาตุโดยตรงครับ เมื่อทำให้เกิดปฏิกิริยาการระเหยชาร์จไฟฟ้าแช่แข็งหรือกระจายธาตุน้ำจะเพิ่มพลังโจมตีขึ้น 30%เป็นเวลา 12 วิ ซึ่ง Lisa เนี่ยได้เรื่องของการชาร์จไฟฟ้าผม ถ้าเล่นทีมชาร์จไฟฟ้า Emerald Orb ใช้ได้ แต่ผมมองว่าก็ยังดูใช้งานยากกว่า 2 อันแรกอยู่ดี อันสุดท้ายครับ Thrilling Tales of Dragon Slayer ครับ อันนี้เป็นหนังสือเวทสำหรับสาย support โดยตรง เหมาะตัวที่เปิด area ธาตุ damage ไม่แรงอย่าง Babara มากกว่า Lisa ใช้ไม่ค่อย work ครับผม เพราะว่าอันนี้เนี่ย เมื่อเปลี่ยน Lisa ออกตัวที่เข้ามาจะโจมตีแรงขึ้น ดังนั้นเนี่ย ตัว Lisa ไม่ได้โจมตีแรงขึ้นแต่อย่างใดนะฮะ เอาไว้ใช้กับตัว sup จะดีกว่า ถ้าถามว่า Lisa เหมาะกับใช้อาวุธสามดาวอันไหน ผมแนะนำเป็นนี่ฮะ Outer World Story เพื่อความยืนนานไฟได้ทน ไม่ตายง่ายเกินไป หรือถ้าชอบ damage แรงๆของ 3 ดาว แนะนำเป็น Magic Guide ครับผม เพราะว่าศัตรูโดน Lisa ยิงไงก็ติดสายฟ้าอยู่แล้วล่ะ ใช้ Magic Guide ยิงก็แรงขึ้นแน่นอนครับ เซต Artifact ที่แนะนำขอออกตัวก่อนว่าเป็นเซตช่วงต้นเกมนะครับ หลังจากนี้ไปจะมีเซตที่ดีกว่านี้เข้ามา แต่ตอนนี้ต้นเกมอยู่คิดว่าเกมเพิ่งจะ 7 วันบางคนอาจจะมามันยังไม่ถึงของท้ายๆเกมเนี่ย เอาเซตนี้ไปก่อนฮะ แนะนำเป็น Instructor ครับ เพราะว่าเซตนี้บอกว่าเซต2อัน เพิ่มความชำนาญธาตุเพิ่มขึ้น 80 หน่วยทำให้เวลาใช้ Lisa ทำ combo ธาตุเช่นช็อตไฟฟ้า Overload เนี่ยฮะจะแรงขึ้น และเซต4อันครับ เมื่อใช้ skill ธาตุตัวละครทั้งหมดในทีมจะมีความชำนาญธาตุเพิ่มขึ้น 120 หน่วย เป็นเวลา 8 วิสำคัญตรงไหนสำคัญตรงที่ว่าสมมติว่า Lisa ใช้ท่า Lightning Arc ช็อตศัตรูเป็นหมู่ใช้ skill ธาตุเสร็จแล้ว เราสามารถเปลี่ยนเอาตัวอื่น เช่น Babara หรือแอมเบอร์ออกมาครับ ไอ้สองตัวที่เปลี่ยนออกมานี้เนี่ย จะมีความชำนาญธาตุเพิ่มขึ้น แปลว่าศัตรูติดสายฟ้าช็อตอยู่ เอาแอมเบอร์มายิงติด overload ความชำนาญธาตุเราสูงมันยิ่งแรง หรือเอา Babara ออกมาศัตรูติดสายฟ้าอยู่ยิงธาตุน้ำใส่ ความชำนาญธาตุสูงขึ้นจากเซตนี้ที่ Lisa ใช้ก็จะยิ่งช็อตแรงครับผม ดังนั้นเนี่ย ถ้าถามว่าเล่น Lisa สาย support ธาตุคอยเปิดสายฟ้าให้เพื่อนเนี่ยฮะเซต Instructor เนี่ยเหมาะมากๆในช่วงต้นเกม แต่ช่วงท้ายเกมมีเซตอื่นให้เปลี่ยนนะ หรือถ้าเกิดเล่นสายอื่นก็อาจจะเปลี่ยนเป็นเซต Berserker เพิ่ม damage ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าต้นเกมของไม่เยอะมากเท่าไหร่ เน้นใช้งาน Lisa เพื่อช็อตศัตรูเปิด สถานะสายฟ้า Instructor ครับ แนะนำเลย 4 ชิ้นไปเลยครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ปารักขอตัวลาไปก่อน ถูกใจอย่าลืมกดไลค์ subscribe ไว้ สงสัยอะไรถามได้ในคอมเมนต์ด้านล่างสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย